กลับมาแล้วจ้ะพ่อ
อ้าวบัวกลับมาแล้วเหรออ้าวคุณประหลัด
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
อ่ะครับ
โอ้โหพ่อ รู้ได้ยังไงเนี่ยว่ากำลังหิวกันมาพอดีเลย
เออถ้างั้น
ข้าวเพียบเลย
เดี๋ยวบัวไปตักข้าวเผื่อคุณประหลัดด้วยนะ
ได้จ้ะ
เป็นไงครับคุณประหลัดวันนี้
ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ คนผิดก็ต้องรับผิดไปครับ และเราก็มีการสอบสวนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่นานครับผม เราก็จะสาวไปถึงตัวใหญ่ที่บงการได้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมดีแล้วครับหมู่บ้านเราอ่ะจะได้มีความสุขที่แท้จริงสักที
ครับ
อ่ะพ่อ
<laughs> เออเดี๋ยว
อันนี้ของพ่อ
ทานข้าวด้วยกันเลยนะครับ
อ่าครับ
อันนี้ของคุณประหลัดค่ะ
ขอบคุณครับ
โห
เป็นไงลูก
ข้าวน่ากินทุกอย่าง
<laughs> เนี่ยนะแกงเลียงเนี่ยของโปรดของบัวเขาเลย
เอาล่ะครับ
<laughs>
คุณประหลัดลองชิมสิคะ มันอร่อยมากๆ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างคะคุณประหลัด
อร่อยมากครับ
<laughs> เห็นไหมคะ
<laughs>
บอกแล้วว่าอร่อย เออ คุณประหลัด มีเรื่องอะไรจะคุยกับพ่อเหรอคะ
อ๋อผมจะมาบอกว่าตอนนี้กรมการปกครองเนี่ยเขาส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องบัตรประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียง เหมือนอย่างที่แฟนน้ามะลิอะครับผมเขาได้ทำไปตอนนั้นนะครับ
อืม ครับ
ก็เรียบร้อยดีแล้วนะครับ รวมถึงผู้สูงอายุทั้งหมดด้วย แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่อีกสิบคนครับที่ยังอยู่ในรายชื่อตกหล่นในทะเบียนราษฎร์อยู่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกสักครั้งหนึ่งครับ
อืมดีครับดีแล้วนี่จะให้ผมช่วยอะไรได้บ้างครับ
อ๋อแน่นอนครับผู้ใหญ่ต้องเป็นคนนำทางให้ผมนะครับผู้ใหญ่พอจะว่างหรือเปล่า
เออ
อืมอืมคือระยะเนี้ยพอดีผมเองก็ไม่ค่อยจะว่างผมก็เลยคิดว่าเนี่ยจะให้บัวเนี่ยเขาช่วยนำทางไปนะ
อ๋อครับ
โอ้
ครับ
อ๋อ
โห
ดีไหมครับ
ได้ไหมคะ
ได้สิครับ
อ๋อได้สบายมากเลยค่ะ อีกสิบคนเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันพาไปรู้จักก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมมารับนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วยังมีหมู่บ้านอื่นที่ว่าจะมีชาวบ้านที่ตกสำรวจทะเบียนราษฎร์แล้วต้องการทำบัตรประชาชนอีกไหมครับ
มีแน่นอนครับมีอีกสามหมู่บ้านด้วยกันก็น่าจะสักประมาณในเดือนนี้แหละครับทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยดีแล้วล่ะ
อืม คนไม่มีบัตรประชาชนทำอะไรก็ลำบากนะคะ
ถูกต้องครับไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยลำบากจริงๆครับมันไม่สะดวกทั้งการดำเนินชีวิตแล้วก็การได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างเช่นเรื่องของการศึกษาครับรวมไปถึงการรับการรักษาพยาบาลด้วยครับและที่สำคัญนะครับการสมัครเข้าไปทำงานครับอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนผมเนี่ยก็ห่วงเรื่องไอ้พวกมิจฉาชีพนี่แหละอาจจะมารับสมอ้างแล้วก็บอกกับชาวบ้านว่าทำบัตรประชาชนให้ได้
ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ทั้งผมแล้วก็เจ้าหน้าที่อำเภอเนี่ยก็ได้ติดตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ
ปลัดเนี่ยดูแลพวกเราดีจริงๆเลยนะ จริงไหมบัวขาวลูกพ่อ
โอ้โหพ่อ เลิกเรียกฉันแบบนี้สักทีได้ไหม กินข้าวสิพ่อ
อ้าวพูดได้เรียกเต็มยศไปเลย
ปลัดทานค่ะเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ร้อนซะหรือมันจะไม่อร่อย
ครับ <chuckles>